สบายดีอ่ามืนีพากันมาเที่ยวอยู่แข่งดวงนันทาอันนี้เป็นวัดที่แข่งดวงนันทาเนาะผู้ใดเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจะพาไปเบิ่งกันวัดอยู่แข่งดวงนันทาเป็นจังได่เนาะพากันเข้ามาสมมาเสียมาเบิ่งเนาะอันนี้เราวัดแข่งดวงนันทาเฮาเนาะผู้ใดเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์อันนี้เป็น ติ่นยน,นี่เป็น,นกองเขาเนานี่เป็นมากระลิงของเขาเนะเป็นธรรมศาสตร์แบบธรรมศาสตร์ใช้ธรรมศาสตร์เนาะที่แข่งบนน้ลทางองสา สิพาเข้าไปข้างในเป็นจังใดแล้วก็พากันสมเสียคนเข้าจึงนกไวก่อนเนาะเบิงอยู่ในเป็นจังใดเนาะ เป็นพระใหญ่เนาะอยู่ในเนาะอันนี้เป็นอยู่ในองค์ประธาตเนาะขาเท้านะครูบาอาจารย์จะพากันมานั่งสมตึง่งยู่น,นี่เนาะวัดกีแข่งรองเท้า ผู้ใดเขาเมืองฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ฝากกดติดตามไ,<ส>ได้ด้วยเป็นธรรมศาสตร์ที่สวยสดงดงามเนาะโ,โ,โอ้นาะเที่ยวเนาะผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดสไครป์กดเบิ่งได้ฝากติดตามยูทูบของท้าวบุทธทองสวรรค์เนาะ ที่นี้ก็มีคนลายมีพระสามหัวมีลือสีอยู่ในมีลือสีเนาะ พ่อแม่ประสาสนกำลังแบกไม้เนาะพูดใดอยักมาสมแล้วก็มาเบิ่งแบบอยู่แบบสงบสงบมาอยู่วัดที่รวงน้ำท่าเขานี่เนาะอยู่ที่ผูสูงยอดผูสูงที่สุด ในแข็งรองนทาเนาะอยู่ด้านด้านลุ่มมันจะเป็นในตักแข็งเนาะตักแข็งรองเท้าเนาะอยู่อยู่ลุ่มพนเนาะจิพาไปเบ่งว่ามัดใหญ่อุงันพระเจ้าใหญ่เนาะอยู่ด้านล่างเนาะอันนี่บนเถี่ยวธรรมศาสตร์เนาะอยู่พูนเป็นแข็งรองเท้า นี่เป็นส่วนอย่างฟลาอย่างฟลาผสมเอาแบบธรรมศาสตร์ธรรมชาติเนาะอยู่น,นลังๆเป็นอาจจะเป็นในแข้งเนาะเป็นในแข้งดวงลางฐานเนาะอยู่เพื่นอ,อนเนาะอาจจะเป็นแข้งดวงลางฐานเนาะ นี่ผ่าอหญ่เนาะนี่ที่ในแข่งรองเท้าเขาเนาะอาจจะไปพ่าหูทางฐานราสี ทำเนาะฐานหรือสีเนี่อนนี้เนาะจะมีองค์หลายองค์มาประกอบหลายองค์เนาะ ี่พันดันลังของถาดเนาะถาดเนาะพอะย่ะครับวงน้ำทาสวัสดีก่อนขยเม็ดแอรงหดตึงไหมงมดประเทศไทยประเทศ สาหรับและต่างประเทศก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดเพื่อกําลังใจเอดตั้งอัจตั้งสัญญาเด้อก่อนเคยมิดงุดประเทศแม่ทวีปแม่ก็แล้วแต่เนาะก็ฝากกดไลค์กดใสกดคอมเมนต์ทาง YouTube อีแชนแนลของบัวพันทองสวรรค์เนาะเป็นส่วนพรามณเฮาเนาะอันนี้มาเที่ยวสกให้บักเที่ยวอันพระธาตุหลวงน้ําทาเนาะพระธาตุหลวงน้ําทาเนาะ จะพาไปเบิงอันในแข่งเนาะแข่งร้อนาเนาะเบิ่งแบบ80-90องศาราสันเนาะถ้าท่านใดอยู่ต่างประเทศหรืออยากขับหู้เรื่องราวที่ในแข่งลำทากาก็ฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดมักกะลิงเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานเราเนาะโอ้มีตัวสนักตัวใหญ่ตัวหนึ่งเ่ย มีอีเมลยุ้นผู้หนึ่งเนาะแล้วเป่าเป่าวัดเนาะนี่เป็นสามชั้นเผาเนาะอสามชั้นเผาเนาะนี่เป็นเดินจอดรถเนาะควางๆเนาะยุรุมอาจจะเป็นในแข่งมังเท้านี่เนาะ แพงโดนน้ำทาเนาะ โอ้มันนี้ยิมยิ่งจัใสายน,นอนฝ่าอากาศก็กสะดวกสบายเนาะงยิ่รุมอาจจะเป็นในแควมทาบ 70องศาเศษเนาะ70องศาเนาะแค่ลมทา ทั้งนี้เป็นส่วนอย่างาลาตจเป็นตกเสียงเน, <c oughs> <c oughs> นื้อนี่จะเป็นออกเสียงเนื้อ อันนี้สาบานอาจจะมีบุญพระพีนีของเรามาเต็มวัดเนาะนี่เป็นองค์พระธาตุแข่งลงน้ทาเนาะจะเป็นตกสิงไต้เนี่ยขอขอบใจท่านได้โคกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาเบิงมาติดตาม